สวัสดีพี่น้อง แฟนๆและก็ FC สวนต้นไม้น้องโพนี่ และก็บ้านสวนสอนสมนึกเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ พาพี่น้องมาเบิงพาพี่น้องมาชมนะครับ บรรยากาศของ ชนบท หรือเขาเรียกว่าคนบ้านนอกคอกนา ในช่วงนี้เขาเจ้า เฮ็ดข้าว ดำไร่ดำนาเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ ช่วงนี้เขาเจ้าก็อยู่ เฮือนอยู่ซ่านอยู่เถียงไร่อยู่เถียงนา ตามฮั้วตามสวน นี่เป็นวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮา นะครับ ถือโอกาสนี้มาถ่ายทำวิถีชีวิตนี้ให้พี่น้อง ได้เบิ่งได้ชมกัน นะครับ เป็นเฮือน หรือว่าเป็นกระท่อม โบราณตะกี้ตะเก่าลักษณะ ทรงเพิงหมาแหงนผสมผสานนะครับ คล้ายๆกับตูบต่อเล้าเล้าต่อตูบนะครับ นี่ก็เป็นวิถีชีวิต อันนี้ส้วมอยู่หน้าบ้านว่าซั่น <laughs> เขาเจ้าเฮ็ดส้วมอยู่หน้าบ้านนะครับ โอ้ยสะออนบักหุ่งพี่น้อง เฮ้ยอันนี้มันต้นหยังน้อนี่เนาะนี่ใบงามแท้นี่ สะออนบักหุ่งสะออนอ้อยเขาเจ้าปลูกไว้นะครับ หัวสิงไค พี่น้อง หัวสิงไคอยากกินต้มพกอยากกินต้มไก่ก็มีอยู่แถวนี้นะครับ มันปลูกไว้อยู่ใกล้ๆ ตรงนี้ สิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ วิถีชีวิตภายใน เถียงไร่เถียงนาน้อยหรือว่ากระท่อมของเขาเจ้า ให้ได้เบิ่งกัน ว่าวิถีชีวิตเขาเจ้าเป็นแบบใด พี่น้องได้เห็น บรรยากาศแบบนี้หลายผู้หลายคนก็โอ้ยคัก โอ้ยนะครับนั่น มีกรงนกเขามีนกเขาขัน พี่น้อง เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดอยู่ในไร่อยู่ในนา โอ้ กกหมากยมพี่น้องนี่กกหมากยม กอกล้วยกออ้อย นะครับนี่ บริเวณเดินเพิ่นเลี้ยงไก่นะครับ ยามให้ไก่ยามให้กา พี่น้องเอ้ยนี่คือบรรยากาศ กระท่อม คนโบราณตะกี้ตะเก่าวิถีชีวิตเขาเจ้า นะครับอยู่แบบนี้ได้พี่น้องไอ้นี่ บ่ได้เฮ็ดหรูหรา บ่ได้เฮ็ดแบบนั้นอยู่แบบวิถีชีวิต แบบเศรษฐกิจพอเพียง โอ้ยนะครับสะอาดสะอ้านดีพี่น้องในช่วงนี้ ดู นะครับพื้นกระเจ้าเฮ็ดทำความสะอาด สะอาดสะอ้าน กกกกกกล้วยนะครับมีครบหมด คุณนะ เขาเจ้าเฮ็ด ว่างมากไปหาเอาฟืนนะครับ มาตัดมาแต่งมาหยังไว้พี่น้อง เก็บไว้ในตาราง กระท่อมกระเจ้า พูดมองมั่งเล่นพี่น้องเอ้ยวิถีชีวิต บันไดขึ้นตะกี้ตะเก้าพี่น้องนี่ <laughs> หมองอยู่หมองนอน โอ้ยทางใต้ก็เลี้ยงไก่ได้บาดพี่น้องมา ไก่กำลังอันนั้นอยู่นี่ เลี้ยงกอกเลี้ยงไก่ โอ้ นะครับ นี่บรรยากาศเฮือนซ่านกระเจ้าแต่งแบบ โบราณโบราณพี่น้องมีเตียง มีอุแอ่งน้ำเห็นบ่พี่น้องอุแอ่งน้ำตะกี้ตะเกา โอ้ยนะครับมองไว้กอกไปของ นกเขา อยู่แจนั่นอยู่แจนี่พี่น้อง อันนี้คือกระท่อมเถียงนาเพิ่นได้พี่น้องอยู่ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งชัดๆนะครับ <laughs> วิถีชีวิตพี่น้องชาวไร่ชาวนาเฮาเกษตรกร เศรษฐกิจพอเพียงพี่น้อง บ่บ่นี่แม่นธรรมดา นี่ วิถีชีวิตเขาเจ้าฟืนพี่น้องเก็บสะสมฟืนไว้ มีเศษหมกเศษไม้อยู่ไสก็เก็บสะสมไว้ ผ่อนลงแหน่ผ่อนลงแหน่ <laughs> นี่วิถีชีวิตพี่น้อง
อิหยัง
แท้ๆได้ วิถีชีวิตชาวไร่ชาวนาเฮาเดี๋ยวนี้เป็นแนวนี้เลยพี่น้องเอ้ยถือโอกาสนี้มาถ่ายทำให้พี่น้องได้เห็น
โอ้เดี๋ยวโพสต์ขาย้
โอ ตัวอย่าง
โพสต์ขายนี่ไหม
ตัวอย่างเขาเจ้าแม่ เฮือนซ่านนะครับกระท่อมสะอาดสะอาดในช่วงนี้เบิ่งแล้วโอ้พื้นเป็นธรรมชาติพี่น้องนี่ เป็นวิถีชีวิตเขาเจ้าโอ้เจ้าของเพิ่นนอนเพ้อเว้ออยู่พี่น้อง สว่างตีพุ่ม <laughs> ฮะ
โพสต์ขายไหมเหรอวะ โพสต์ขายไหม
โอ้ หลังกระท่อมพี่น้องหลังกระท่อมเพิ่นก็เฮ็ดสระน้อย เฮ็ดสระน้อยไว้ เคยมาถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับพี่น้องนี่ ช่วงนี้ก็ เข้าสู่ภาวะปกติแล้ว สระน้อยเพิ่นก็มีการเลี้ยงปูเลี้ยงปลา ปลูกตะขอกปลูกตะไคร้ปลูกกล้วยปลูกอ้อยนะครับรอบๆก็อยู่ได้กินนะครับตามชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง บ่ได้ร่ำบ่ได้รวยพออยู่พอกินเลี้ยงชีพเจ้าของไป เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ เฮือนโบร่ำโบราณ <laughs> นี่เขาเอิ้นว่าผ้าหยังก่อนนี่ผ้าหวดบ่หรือผ้าหยังก่อน ฮะ ฟักผ้าหยังเขาเอิ้นนี่
ผ้าธรรมดานี่ล่ะ
อันฟักเพิ่นของตะกี้ตะเก่านี่เนาะ เพิ่นเฮ็ดไว้ ในเฮือนในชานเพิ่น
ผ้าหวาย
ฟักผ้าหวายเพิ่นเว้านะครับนี่เนี่ย พี่น้องไปเห็นอยู่ไสตะกี้ตะเก่าเขาเจ้าพาไปคนตะกี้ตะเก่า คักได้พี่น้องไอ้เบิ่งแล้วก็สิเป็นวิถีชีวิต อยากกินไห้อยากกินปลาก็แหก็ห้อยอยู่นี่พี่น้องไอ้ห้อยตึกเอา บ่ได้ยากบ่ได้ไปเฮ็ดยอกเฮ็ดยากพี่น้องเอ้ยนี่ เฮือนซานบ้านช่องก็อยู่แบบเนี้ย เป็นชีวิตของ คนเรียบง่ายสันโดษ <laughs> ว่างมาก็มาแขวนอูอยู่คอกงัวคอกควายนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ส่วนหนึ่งงัวควายก็ขายไปตามสภาพการ ได้เวลาดีๆเหมาะสมก็เอามาเลี้ยงต่อพี่น้อง เป็นวิถีชีวิต โอ้อันนี้เจ้า กางเขนดง นะครับ เต้นไปเต้นมาอยู่ในห้องม่วนม่วนได้พี่น้องมากางเขนดงเพิ่นนี่ นะครับ หลายผู้หลายคนที่ชอบธรรมชาติวิถีชีวิตบรรยากาศแบบนี้พี่น้องมีความสุข เพิ่นว่าจังซั่น พุ่นน่ะตะไคร้พี่น้อง อันนี้ก็มองให้เลี้ยงอันไก่ มองให้อาหารไก่พี่น้อง วิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยแบบนี้ล่ะ อุ้ยสะอ่อนฟืนสะอ่อนฟืน สะอ่อนฟืนเด้พี่น้อง สองข้างนี่มันฟืนเท่านั้นพี่น้องนี่ เพิ่นตัดเพิ่นแต่งไว้ เฮ็ดเอาไปตามภาษาบรรยากาศเพิ่น อุแอ่งน้ำ <coughs> โอ้ อ้อยคักแท้ๆพี่น้องอ้อยก็ดี โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ส้วมเพิ่นอยู่หน้าบ้าน วิถีชีวิต นี่แหละพี่น้องแอ่งน้ำแอ่งน้ำ กระบวย โอ้โหนะครับนี่กระบวย <laughs> สมัยตะกี้ตะเก่าเฮา ฝากให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน นะครับ คัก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 พี่น้องเอ้ย ไก่น้อย เลี้ยงไก่กำลังลูกทั้งไตก็ใช้ประโยชน์นะครับคอก เฮ็ดคอกไก่ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายบ่ได้เพราะว่ามันต่ำก็มาเลี้ยงไก่แหละพี่น้องเห็นบ่ เลี้ยงไก่น้อย โอ้ยสะออนวิถีชีวิตเขาเจ้าพี่น้องเอ้ยนี่เบิ่งเอา ครับคลิปนี้นำบรรยากาศทงไฮ่ทงนา กระท่อมหรือว่าเฮือน ต่อเหล้า กระท่อมน้อยเฮ็ดไป แบบชีวิตเศรษฐกิจแบบพอเพียงของเฮานะครับได้เห็น ไก่กับไก่พื้นบ้าน โอ้ออกลูกหลายเติบพี่น้องนี่ เนี่ย เอาท่าขนาด หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องท่านผู้ชม คงสิมีความสุขนะครับในการ ทัศนา ขอบคุณก็แล้วกัน ให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นกัน บรรยากาศเท่านี้ก่อนเด้องวดนี้ เอาไว้พบพ้อกัน นะครับคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณนะครับเจ้าของเถียงนาน้อย กระท่อมทำใจ ว่าซาน ขอบคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้ สำบายดีเด้อพี่น้องเด้อ